สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการฟังหูไว้หู
สวัสดีครับ
ฟังเรื่องที่ใช่เข้าใจทุกมุมมอง พบกันกับดิฉันชุติมาพึ่งความสุขและอาจารย์วีระธีรพัฒน์ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณชุติมาครับ
วันนี้แน่นอนเนี่ยนะคะว่าแสงเนี่ยก็สาดส่องไปยังการประชุมของพรรคพลังประชารัฐค่ะ ซึ่งก็มีข่าวลือต่างๆ นานาเนี่ยนะคะว่าเอ๊ะวันนี้จะมีการประชุมหรือไม่อย่างไรแต่ท้ายที่สุดมีการประชุม อาจารย์คะข่าวของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยท้ายที่สุด เขาก็มีการประชุมกัน และท้ายที่สุดผลของการประชุมก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ อาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยค่ะวันนี้
คือการคาดหมาย ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงคณะกรรมการบริหารพรรค ซึ่งวิถีทางที่จะเปลี่ยนแปลงเนี่ย หลักๆก็2วิธี วิธีที่1คือหัวหน้าพรรคลาออก
ค่ะ
ก็เป็นอันว่าคณะกรรมการบริหารทั้งชุดเนี่ยสิ้นสุดลงแล้วก็เตรียมการเลือกตั้งคณะกรรมการบริหารพรรคต่อไป
ค่ะ
ออปชันที่2ก็คือว่า คณะกรรมการบริหารเกินกึ่งหนึ่ง ยื่นหนังสือลาออก อันนี้ก็จะมีผล ทำให้คณะกรรมการบริหารทั้งชุดสิ้นสภาพไปแล้วก็ต้องมีการเลือกตั้งใหม่
ค่ะ
ทั้งสองกรณีนี้เนี่ยไม่เกิดขึ้น นะครับแต่ว่าในอดีตมันมีร่องรอยในลักษณะนี้ คือวิธีการจะโละเตี้ยวหรือว่าจะยุบเนี่ยเขาก็ใช้วิธีสองวิธีนี้ในช่วงที่ผ่านมา
ค่ะ
ที่มีการเปลี่ยนแปลงทั้งหัวหน้าพรรค แล้วก็เลขาธิการพรรคของพรรคพลังประชารัฐในช่วงที่ผ่านมา
ช่วงของคุณอุตมะ คุณสนธิรัตน์คุณกอบศักดิ์ในยุคนั้นสี่กุมารนะคะ
อะไรประมาณนั้นอะไรประมาณนั้นแหละรวมทั้งตอนที่เปลี่ยนจากคุณ อนุชานาคาสายมาเป็นคุณธรรมนัสพรหมเผ่า
งั้นก็แสดงว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยเปลี่ยนเลขาธิการพรรคมาแล้วทั้งหมด3คน คนที่3ก็คือร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ยแหละ
ใช่ถูกต้อง
ค่ะ
นะ ในการประชุมนะ ไม่ได้มีการดำเนินการอะไรที่เกี่ยวกับการปรับ คณะกรรมการบริหารของพรรค เราทราบว่ามีหัวหน้าภาคของพรรคพลังประชารัฐเนี่ย เขาแบ่งกันเป็น10 เขตนะ10 ภาค
ค่ะ
ก็มาร่วมประชุมด้วย
แต่เราก็ไม่ได้ทราบว่าบรรยากาศเป็น
แต่ว่าทั้งบรรยากาศภายในนี่เราไม่ทราบเลยเพราะว่าเขาไม่ได้ให้นักข่าวขึ้นไปทำข่าวแล้วก็คราวนี้เราก็ต้องอาศัยว่าหลังจากที่ประชุมแล้วเนี่ย
ค่ะ
คนที่พูดเนี่ยมีทั้งหมด3คน นะ คนที่1ก็คือโฆษกพรรค
ค่ะ
เขาก็มาอธิบายว่ามันมีการพูดคุยกันอะไรต่ออะไรพูดถึงการปรับโครงพูดถึงการปรับการทำงานเรื่องหัวหน้าภาคที่ตั้งมาจะมีการปรับเปลี่ยนอะไร แล้วก็จะคุยกันต่อในวันพฤหัสบดีหน้า
ค่ะ
อันนี้ประเด็นที่1นะ อันนี้เราก็ต้องมาดูต่อนะ คนที่ พูดแล้วเราต้องให้น้ำหนักมากที่สุดเนี่ย ที่จริงมีคนที่ ออกมาแล้วนักข่าวเจอแล้วสามารถคุยได้เนี่ยมี3คน คนแรก ก็คือคุณธรรมนัสพรหมเผ่า
ค่ะ
คุณธรรมนัสนี่ออกมาก่อน นะ ออกมาแล้วก็หน้าตาท่าทางยิ้มแย้มแจ่มใสแล้ว
ไม่เหมือนกับตอนก่อนเข้าไปประชุมเลยเขาบอกว่าตอนก่อนเข้าไปประชุมเนี่ยร้อยเอกธรรมนัสกับท่านประวิตรเนี่ยมาถึงพร้อมกันแต่ตอนนั้นเนี่ยร้อยเอกธรรมนัสมีสีหน้าที่เคร่งขรึมนะคะแต่พอเข้าไปประชุมแล้วใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งร้อยเอกธรรมนัสออกมาก่อนด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มและท้ายที่สุดนักข่าวพยายามถามเขาตอบอะไรบ้างไหมคะ
ไม่ตอบอะไรแล้วคุณจะรีบไปทำบุญที่จังหวัดร้อยเอ็ด
ค่ะ
อะไรสักอย่างหนึ่งผมก็ไม่รู้แหละ
และยังชวนนักข่าว
แล้วชวนนักข่าวไปด้วยกันไหมอะไรประมาณ
อันนี้เป็นบรรยากาศ
อันนี้คนที่สองอันนี้
ค่ะ
ต้องละเอียดนิดนึง
ค่ะหัวหน้าพรรคเหรอคะ
คุณประวิตรวงษ์สุวรรณ
ค่ะ
นะหัวหน้าพรรคนะบอกว่าใช้เวลาในการประชุมประมาณชั่วโมงหนึ่ง นะ
ชั่วโมงครึ่งเนี่ยแหละ
วันนี้ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงกรรมการบริหารพรรค เลขาธิการพรรคยังเป็นคุณธรรมนัสเหมือนเดิม
ค่ะ
อันนี้นักข่าวก็ต้องถามละเป็นรายการปิงปองและโต้ตอบแล้วนักข่าวจะเปลี่ยนกรรมการบริหารเมื่อไหร่
จี้ถามเลยนะ
ต้องรอจนมีการเลือกตั้งหรือเปล่า คุณประวิตรบอกก็แล้วแต่คุณจะคิด ในเมื่อบอกว่าไม่มีเปลี่ยนแปลงก็จบแล้ว
ค่ะ
นักข่าวก็ต้องถามว่าแล้วจะเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่เพราะพรรคอื่นเขาก็เปลี่ยนแปลงอะไรต่ออะไร คุณประวิตรก็บอกถ้าเรื่องของพรรคอื่นก็ไปถามพรรคที่เขามีการเตรียมตัวจะมาถามที่ไม่มีการเตรียมตัวจะเปลี่ยนแปลงทำไม
ค่ะ
อันนี้ย้ำอีกทีหนึ่ง ว่าคุณธรรมนัสยังเป็นเลขาพรรคพลังประชารัฐหรือเปล่า คุณประวิตรก็อันนี้เสียงเริ่มเข้มแล้ว
ค่ะ
บอกไม่เปลี่ยนแปลง จะถามอะไรกันนักหนา
สไตล์ท่าน
คราวนี้ก็ถามเอาแล้วประชุมเรื่องโครงสร้างพรรคไหม
ค่ะ
คุณประวิตรบอกหารือกันแล้วแล้วให้โฆษกแถลงอย่างที่เล่าให้ฟัง คราวนี้จะมีการปรับเปลี่ยนบทบาทอะไรไหม
นักข่าวยังถามต่อนะ
คราว นี้เอาแล้วเว้ย
<laughs>
ก็บอกให้เอาเท่านี้เอาเท่านี้ขอให้ข่าวเพียงเท่านี้จะถามอะไรกันนักหนา
ค่ะช็อตนี้เป็นการตะโกนใส่แล้วนะ
ชักโกรธละ
ค่ะ
แล้วบอกว่าเนี่ยนักข่าวมาล้อมเนี่ยทำให้ขึ้นรถไม่ได้
แหวกทางหน่อยขึ้นรถไม่ได้เลย
แต่คราวนี้
ทีนี้ต้องถามเรื่องที่เกี่ยวข้องกับท่านนายกรัฐมนตรีและ
แล้วอย่างนี้จะมีปัญหากับนายกรัฐมนตรีไหมหมายความว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรคุณธรรมนัสยังเป็นเลขาธิการพรรค
ท่านประวิตรบอกว่าอะไรคะ
ไม่มี
ไม่มีนักข่าวก็ยังไม่หยุดถามต่อค่ะ <laughs> ว่าเอ๊ะท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยสนิทใจแค่ไหนถ้าหากว่าจะต้องร่วมงานกับร้อยเอกธรรมนัสอีกท่านประวิตรก็ยืนยันว่า ไม่มีอะไรหรอกนะคะ จะต้องมีการคุยกับท่านนายกรัฐมนตรีอีกหรือไม่ท่านประวิตรบอกว่าพอและไม่มีแล้วไม่ต้องแล้ว
เนี่ย
สั้นๆจบแบบนี้
จบแบบนี้ คราวนี้ก็ต้องไปถามคนที่เมื่อวานเราบอกไฮไลท์อะ ว่าจะเป็นคนที่พูดชัดที่สุดอะว่า ภายในพรรคพลังประชารัฐเนี่ย มีปัญหากรณีคุณธรรมนัสไหมเนี่ย
ค่ะ
ก็คือคุณชัยวุฒิ
ค่ะ
ธนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
อาจารย์บอกให้ฟังเมื่อวานนี้ว่า คนนี้แสดงออกชัดที่สุดถูกไหมเมื่อวานแต่พอวันนี้นักข่าวไปถามคุณชัยวุฒิทำไมอารมณ์คนละมูดเลยล่ะอาจารย์คะ
ใช่ใช่ใช่ เนี่ยคุณเขาว่าไงล่ะ
เอานี้เลยละกันนักข่าวถามว่าสนิทใจ 100% หรือยังที่จะทำงานร่วมกับร้อยเอกธรรมนัส คุณชัยวุฒิบอกว่า
ชัย
คุณชัยวุฒิบอกว่า
วุฒิ
ตัวเองเนี่ยคือตัวท่านเองนะไม่มีปัญหาอยู่แล้วส่วนตัวก็รักกันคุยกันตลอดไม่มีปัญหาอะไร
คืออันนี้แสดงว่ามีปัญหา
เดี๋ยว
คือถ้าส่วนตัวไม่มีปัญหาอะไรกันเนี่ยไอ้ส่วนที่กำลังเป็นปัญหาเนี่ยมันส่วนของพรรคการเมือง
ค่ะ
เขาไม่ได้บอกว่าส่วนของพรรคการเมืองไม่มีปัญหา
ค่ะแล้วก็ยังถามต่ออีกด้วยนะนักข่าวก็ถามต่อว่าการที่ร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยยังคงอยู่ท่านนายกรัฐมนตรีจะสนิทใจหรือเปล่าคุณชัยวุฒิบอกว่าก็ย้อนถามไปว่าอันนี้ต้องไปถามท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ
สรุปรวมกันว่า
ไม่แต่คือเมื่อวานนี้คุณชัยวุฒิแถลงแบบนั้นเนี่ยแถลงอีกแบบแล้ววันนี้ อารมณ์และมูดเนี่ยเปลี่ยนไปอีกแบบนักข่าวก็พยายามถามต่อค่ะว่าอย่างเงี้ยกลุ่มของร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยจะมีการเอาคืนทางการเมืองไหมโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เอาคืนในกลุ่มของท่านตัวท่านอะไรเงี้ยค่ะคุณชัยวุฒิบอกว่า ก็ไม่ได้พูดคุยกันเรื่องนี้นะไม่มีใครคิดจะเอาคืนใครหรอกเพราะว่ารักกันทุกคนแต่ความเห็นทางการเมืองเนี่ยอาจจะคิดต่างกันบ้างอันนี้เป็นเรื่องปกติของทุกพรรคการเมืองคิดว่าไม่น่าจะมีการแก้แค้นกันผมไม่เกี่ยวผมไม่ใช่คู่ขัดแย้ง
ก็จริง
ค่ะ
ไม่ใช่คู่ขัดแย้งจริงๆอ่ะ
ค่ะ
ยังมีอีกคนหนึ่งพูดเพิ่มเติมนะประธานยุทธศาสตร์
ค่ะ ยุทธศาสตร์
ของพรรค
พลังประชารัฐ
พลเอกวิทย์เทพหัสดินณอยุธยาเนี่ยจริงๆก็พูดคล้ายๆกันนะพูดคล้ายๆกันว่าไม่มีปัญหาอะไรต่ออะไร
ค่ะ ทุกอย่างจบหมดแล้ว
ไม่มีปัญหากับนายกจะต้องทำความเข้าใจและไม่ต้องแล้วทุกอย่างจบแล้วถ้าเข้าใจหมดแล้วส่วนคุณประวิตรยังมีความหนักแน่นจะเป็นหัวหน้าพรรคต่อไปหรือเปล่าก็ทุกอย่างเหมือนเดิมทุกอย่างจะดีขึ้นอะไรอะไรพวกนี้
ค่ะ
บลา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 นะคราวนี้อ่ะคราวนี้
อ่ะ อันนี้คือเป็นรายละเอียดเป็นเนื้อข่าวเป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นแต่ถ้าให้อาจารย์วิเคราะห์เนี่ย
อันนี้เป็นข้อ โอเค ไม่วิเคราะห์อย่าเรียก
ไม่ วิเคราะห์ได้เหรอ
ว่าเรียกว่าวิจารณ์ดีกว่า
เขาจบจริงยังอะคะอันเนี้
ตั้งข้อสังเกตดีกว่า
ยตั้งข้อสังเกตประเด็นที่อาจารย์ตั้งข้อสังเกตเนี่ยมีอยู่ในหลายมิติอยู่ใช่ไหมคะ
ก็ไม่หลายมิติหรอก
ไม่หลายมิติแต่ว่ามิติที่อาจารย์มองและตั้งข้อสังเกตจะมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวช่วงหน้าคุยให้ฟังกันต่อค่ะ คุณผู้ชมคะในวันพรุ่งนี้ค่ะรายการฟังหูไว้หูของเรามีช่วงของถามมาต่อไปที่เราเปิดโอกาสให้คุณผู้ชมทางบ้านสามารถส่งคำถามเข้ามาเพื่อถามอาจารย์วีระธีรพัฒน์ได้นะคะโดยช่องทางในการส่งคำถามก็ที่ขึ้นหน้าจออยู่ณขณะนี้ค่ะ Line ID @2ears ค่ะอาจารย์คุยเรื่องประเด็นเรื่องการเมืองกันต่อพรรคพลังประชารัฐการประชุมของพรรคในวันนี้และเรารายงานให้ทราบไปแล้วว่าคนในพรรคเนี่ยเขาบอกว่าทุกอย่างเขาเคลียร์กันจบและเรื่องทุกอย่างจบแล้วแต่อาจารย์บอกว่าอาจารย์ตั้งข้อสังเกตค่ะ
ผมตั้งข้อสังเกตอย่างนี้ว่าการที่ ไม่มีการเปลี่ยนแปลง สถานภาพของคุณธรรมนัสเนี่ยก็ต้องบอกว่าการขับเคลื่อน พรรคพลังประชารัฐ ไปสู่การเลือกตั้งสมัยหน้าเนี่ย มีความจำเป็น
ค่ะ
ที่จะต้องอาศัยทักษะ ของคุณธรรมนัส ส่วนทักษะที่ว่าจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างเนี่ยก็ภายในพรรคก็คงรู้เองนะ อันที่สอง คือโยงกันแรก
ค่ะ
ว่า คุณธรรมนัส ถ้ายืนหยัดมาถึงขนาดนี้เนี่ย ก็คงไม่ธรรมดาแล้ว
อืม
ถึงขนาดมีข่าวว่า คุณประวิตรก็พยายามอธิบายว่าต้องใช้เขา
ค่ะ
แล้วก็
ถ้าไม่ให้แค่ทำงานตรงนี้จะเอาใครมาทำ
ใคร อะไรประมาณนั้นแล้วก็ยังคล้ายๆกับว่าถ้ามาวุ่นวายกับท่านมากเนี่ยท่านก็จะลาออกด้วยซ้ำไป
ค่ะ
แล้วก็เผลอพูดออกมานิดนึงว่า ถ้ามีการตั้งพรรคการเมืองใหม่ ท่านก็เลิกเล่นการเมืองในพรรคพลังประชารัฐแล้ว
หมายถึงว่าถ้าท่านนายกรัฐมนตรีก็คือท่านประยุทธ์เนี่ยไปตั้งพรรคการเมืองใหม่ล่ะท่านประวิตรก็บอกว่าท่านก็ไม่เอาแล้ว
คราวนี้เนี่ยตรงนี้มันเป็นร่องรอยที่พอจะพูดต่อได้
ค่ะ
คือเราต้องเข้าใจว่าสถานภาพ หรือที่มาของพรรคพลังประชารัฐในตอนเริ่มต้น ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของ สามกุมารอะไรพวกนั้นสี่กุมาร กลุ่มที่มาจากพรรคเพื่อไทยเดิมที่แยกสปริตตัวมารวมตัวกัน เพื่อหวัง ว่าเมื่อจบการเลือกตั้งในปี 62 เนี่ย พรรคพลังประชารัฐจะได้เป็นรัฐบาลตัวเองก็จะได้เป็นรัฐมนตรีซึ่งก็มีรายชื่ออยู่ซึ่งก็เป็นคนที่เคยอยู่พรรคเพื่อไทยคุณสุริยะคุณสมศักดิ์คุณสันติอะไรพวกนี้รวมทั้งคนที่อยู่พรรคพลังอยู่พรรคประชาธิปัตย์กปปส
ค่ะ
2-3 คนที่ตอนนี้ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีแล้วแล้วก็กลุ่มคนอื่นๆด้วย ในเวลานั้นน่ะ อำนาจในการต่อรอง เพื่อที่จะเป็นรัฐบาล ของคุณประยุทธ์ หลังจากการเปลี่ยนผ่านจากคสช.มาสู่การเลือกตั้งแล้วเป็นรัฐบาลหลังการเลือกตั้งเนี่ย ต้องถือว่า อำนาจต่อรอง หรือแต้มต่อ ของคุณประยุทธ์ มีมากกว่า พรรคพลังประชารัฐ
ค่ะ
ในการเข้าสู่อำนาจ แม้ว่าจะต้องอาศัยพรรคพลังประชารัฐในการโหวตสนับสนุนแต่ลำพังของพรรคพลังประชารัฐก็ไม่เพียงพอถ้าหากไม่มีแต้มต่อ250บวกไว้เนี่ยพรรคอื่นๆเนี่ย ก็คงไม่มาร่วมด้วยอย่างน้อยๆพอตอนนั้นขึ้นมาปั๊บทุกคนก็แสดงเจตนารมณ์แม้ว่าตอนแรกอาจจะยังไม่อยากร่วมอย่างกรณีพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย
ค่ะ ประชาธิปัตย์
พรรคแตกเลยหัวหน้าพรรคไม่เอาเลยลาออกจากหัวหน้าพรรค ยังดีไม่เราไม่เป็นสสด้วยแล้วเป็นได้แค่สมาชิกพรรคเหลือแค่นั้นอันนี้มันก็สะท้อน ว่ามันถ้าไม่ใช่ว่า คุณประยุทธ์จะได้รับการเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีแน่ๆเนี่ย พรรคประชาธิปัตย์เอ่ยพรรคภูมิใจไทยเอ่ยพรรคอื่นเอ่ยเนี่ยรวมทั้งพรรคชาติไทยพัฒนาชาติพัฒนารวมทั้งอะไรรวมพลังประชาชาติพวกนี้คงไม่มาเกาะรวมๆแล้วยังมีพรรคเล็กพรรคน้อยอีลุงตุงนาง
ที่มาเป็นฝ่ายรัฐบาล
เราเห็นได้ชัดเลยว่า คะแนนตอนนั้นนะที่เรานั่งนับกันน่ะ254 ต่อ 246อ่ะ
ปิ่มไปปิ่มมา
ปิมไปปิมมาอะไรต่ออะไรพรรคเล็กพรรคน้อยกระจัดกระจายต่อรองอะไรกันไอ้นั่นมันเป็นเหตุการณ์ก่อนหน้านี้
ค่ะ
พอมาถึงสถานการณ์ปัจจุบันเมื่อจะเข้าสู่สนามการเลือกตั้งอีกรอบนึง คำถามก็คือว่า พลังของคุณประยุทธ์ซึ่งแฝงมากับอำนาจของคสช.ก่อนหน้านี้กับ ซึ่งก็ถ่ายออกมาเป็นรัฐมนตรีที่แกเลือกเองได้ตั้งเยอะตั้งแยะ
ค่ะ
ถูกไหมเราดูว่าคุณประยุทธ์ไม่ได้มีอะไรเลยไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคเลย เพียงแต่ว่าพร้อมที่จะเป็นนายกตามระบบของการลงมติตามบทเฉพาะกาลของรัฐธรรมนูญฉบับ แกสามารถที่จะตั้งรัฐมนตรีพลังงานรัฐมนตรีคลังรัฐมนตรีนั้น รัฐมนตรีต่างประเทศรองนายกอะไร 2-3 คน 4 คนเนี่ยเต็มไปหมดรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานคือแล้วก็รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยซึ่งโดยที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับพรรคพลังประชารัฐ
ค่ะ
มาถึงจุดนี้เนี่ย ถ้าถามผม สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย ความขัดแย้งจะมีอะไรก็ตามทีคู่ขัดแย้งหลักจะเป็นคุณประยุทธ์กับคุณธรรมนัสหรือจะเป็นอะไรก็ตามทีหรือจะมีเรื่องก่อนหน้านี้ที่ลงมติไม่ไว้วางใจอะไรก็ตามทีเนี่ยเราถือว่าเรื่องมันผ่านไปแล้วแต่ผ่านไปแล้วเนี่ย มันก็บอกว่าคุณประยุทธ์ก็สามารถทำอะไรได้ระดับหนึ่งปลดคุณธรรมนัสปลดคุณนฤมลได้ระดับหนึ่ง แล้วก็ต่อรองเพื่อจะตั้งรัฐมนตรีต่อไปอะไรได้ระดับหนึ่งแต่ถามว่า ความขัดแย้งนั้นมันหมดไปไหม คู่ขัดแย้งหลักยังขัดแย้งอยู่หรือเปล่า
ค่ะ
คำตอบก็คือว่ามันไม่หมด
อืม
นะมันยังมีอยู่
ค่ะ
ในการดำรงอยู่ของมันเนี่ย มันก็ต้องดูต่อไปว่าอ้าวแล้วอย่างนี้จะมี option อย่างอื่นไหมมันถึงเป็นที่มาที่ไปของการจะตั้งพรรคใหม่เสนอชื่อขณะนี้ต้องบอกว่า แต้มต่อของคุณประยุทธ์ ในการจะกลับสู่การเมืองผ่านการเลือกตั้ง โดยพรรคพลังประชารัฐเป็นฐานเป็นบาท ให้เนี่ย ผมว่ามันไม่เท่ากับเมื่อต้นปี 62ไม่เหมือนกับก่อนการเลือกตั้งในปี
ไม่เหมือนกับตอน แรกๆ
62ขณะนั้นคุณประยุทธ์ยังจำได้เลยว่าแกแทบไม่ได้ออกไปหาเสียงรู้สึกจะไปขึ้นไปอะไรสักครั้งหนึ่งบนเดินบนเวทีทีเดียวแล้วไม่ได้พูดอะไรมากมาย
ใช่ใช่ ค่ะ
แต่เที่ยวนี้เนี่ยมันไม่ง่ายอย่างนั้นไม่ง่ายสำหรับพรรคพลังประชารัฐเองที่จะ ได้สสในจำนวนที่เหมาะสม
อืม
เพียงพอที่จะพอจะเป็นแกนนำต่อไปได้
ค่ะ
ในพรรคมีความเห็นอย่างนี้ในพรรคพลังประชารัฐปีกหนึ่งคิดว่า โอกาส ที่จะพรรคพลังประชารัฐจะมาโดยการชูคุณประยุทธ์ต่อไปเนี่ยมันไม่แน่ แช่แป้งเหมือนก่อนปี6เหมือนต้นปี 62ถ้ามันไม่เป็นอย่างนี้เขาก็ต้องเตรียมอะไรเผื่อไว้ถูกไหม
ค่ะ
อันนี้มันก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้การเคลื่อนไหวภายในพรรคเนี่ยมันแตกออกเป็นสองสายแต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก็ไม่มีอะไรถ้าคุณประยุทธ์ยังใช้งานได้
ค่ะ
แล้วสามารถจะเป็นนายกรัฐมนตรีหลังการเลือกตั้งได้ มันก็ไปกันได้
แต่ว่าการไปกันได้เนี่ยอาจารย์บอกว่าความขัดแย้งเนี่ยมันดำรงอยู่ใช่ไหมคะและความขัดแย้งนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันก็สะท้อนให้เราเห็นในหลายห้วงเวลาเหมือนกันแต่ห้วงเวลาที่มองไปในอนาคตคือเปิดสมัยประชุมสภา
ใช่ อันนี้ผมว่าไม่เท่าไหร่นะเรื่องเปิดประชุมสภาการเตรียมตัวเรื่องให้กฎหมายมันผ่านอะไรเนี่ยผมคิดว่า พอได้พอผลักดันได้แต่ เกมใหญ่ข้างหน้า แผนการใหญ่ข้างหน้า ในการเข้าสู่อำนาจในรอบที่3ของคุณประยุทธ์เนี่ย
ค่ะ
อันเนี้ยไม่ง่าย
คือการเลือกตั้ง
แล้วผมคิดว่าตอนนี้แต้มต่อคุณประยุทธ์ลดลงไปเยอะ ดูจากการที่ไม่สามารถจะหักล้างคุณธรรมนัสออกไปได้เพราะคุณธรรมนัส คือขณะนี้เป็นอย่างนี้สภาพการเนี่ย พรรคพลังประชารัฐเป็นเรื่องพรรคการเมืองเป็นเรื่องการเลือกตั้ง คุณประยุทธ์ เป็นเรื่องคสช.เป็นเรื่อง3 ปคสช.ที่จะเข้าสู่อำนาจโดยจะอาศัย เครื่องมืออะไร
ค่ะ
ถ้าเครื่องมือนี้มันยังทำงานได้ก็เอาแต่ในถ้าเป็นก่อนหน้านี้เนี่ยตัวเองเป็นคนชี้เป็นคนกดปุ่มว่าจะเอาอย่างนี้อย่างนี้แต่ตอนนี้กลายเป็นว่าทางพรรคพลังประชารัฐเนี่ย
ค่ะ
นะถึงแม้คุณประวิตรจะเป็นหัวหน้าพรรคก็ตามทีแต่การที่แกไม่จัดสินใจเด็ดขาดเรื่องคุณธรรมนัสที่มันเป็นปัญหาอยู่เนี่ยมันก็บอกว่า
อืม
ในแง่ของพรรคพลังประชารัฐเขาก็ ภายใต้การระบบอย่างที่เป็นอยู่เนี่ยเขาก็ไม่อยากกินน้ำใต้ศอก3 ปมากขนาดนี้
ค่ะ
รัฐมนตรีที่เขาเป็นกันอยู่เนี่ยมันก็เป็นรัฐมนตรีเกรด B ทั้งนั้นส่วนใหญ่เกรด A นี่ก็เป็นของพรรคร่วมส่วนหนึ่งซึ่งตัวเองต้องยอม
ค่ะอืม เขาก็เลย action แบบนี้ไง
ก็ดูคุณดูเลยเขาได้อะไรไปคมนาคมพาณิชย์เกษตรอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ค่ะใช่
ไอ้ตรงนี้ตัวเองไม่สาธารณสุขตัวเองไม่ได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมตัวเองได้แต่กระทรวงศึกษากระทรวง
ค่ะ อืม
อะไร บ้าบ้าบ้าอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ผมว่า เขาต้องคุยกันว่าถ้าคุณจะใช้ผมพูดง่ายๆว่าคนในพรรคพลังประชารัฐจำนวนหนึ่งแต่คิดว่าโอเค3 ป.คุณประวิตรคุณเป็นหัวหน้าพรรคคุณประยุทธ์คุณเป็นนายกหรือจะเป็นนายกต่อไป ถ้าจะอาศัย ก็ต้องอาศัยในเงื่อนไข ที่มันไม่ใช่เงื่อนไขแบบขี่กันมากอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบันแล้วผมคิดว่ารูปธรรมมันจะเกิดขึ้น
อืม
คุณนายกรัฐมนตรีจะต้องพยายามต้องลดทอนลงมาถ้าอย่างนี้นะ
ค่ะ
หลังจากกลับมาจากสกอตแลนด์เนี่ย
เพราะว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนถ้าจะต้องมีไปประชุมต่างประเทศ
ถ้าจะไปสกอตแลนด์จะไปประชุมขอบ26อะไรเนี่ยนะ
ค่ะ
ผมว่าตรงนี้มันจะมีการถ้ามันมีการปรับจูนเราดูแล้วกันว่าการปรับจูนนั้นนะดุลมันไปทางไหนตอนนี้นายกเหลือแต้มต่อมีอยู่2แต้ม
ค่ะ
แต้มแรกก็คือปรับครม.อีก2คน
อืม
ใช่ไหมจะดึงกลุ่มไหนเข้ามาเลยไง
เข้ามาเพราะว่ามันตำแหน่งว่างค่ะ
ได้อีก 2คนได้อีก 2คนอันนี้แน่นอน จะปรับเมื่อไหร่
ค่ะ
อีกอันหนึ่งก็คือจังหวะในการยุบสภาและเลือกตั้งที่ตัวเองคิดว่าตัวเองพร้อม
ค่ะ
มันก็ ต้องดูว่าเขาจะวางเกมยังไงแต่ผมคิดว่าปีที่9ของคุณประยุทธ์เนี่ย ยากละ
อืม
ปีที่8เนี่ยขณะนี้อยู่เป็นปีที่8นะ
ค่ะ
7เต็มย่าง8เนี่ยมันยังพอนั่นเพราะว่าสภามันเหลืออยู่ประมาณปีครึ่ง
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้มันงวดเข้ามาทุกที
ค่ะ
มันต้องความชอบธรรมก่อนหน้านี้มันก้ำกึ่ง ใช้ความชอบธรรมแบบพลิกแพลงผ่านรัฐธรรมนูญ
อืม
ในการลงมติจะเลือกนายกรัฐมนตรีแล้วก็โครงสร้างต่างๆที่องค์คาพยพต่างๆที่เกื้อหนุนเนี่ย
ค่ะ
แต่ของต่อไปเนี่ย จุดโฟกัสเนี่ยคือความเป็นคสช.หรืออำนาจคสช.มันเลียวลงเลียวลงมาเรื่อยๆตามสภาพ มันก็เหลืออยู่ว่าเอาแล้วจากความชอบธรรมที่มาจากการเลือกตั้ง มันต้องมีน้ำหนักมากขึ้น
ค่ะ
เราไม่ใช่พูดถึงพรรคพลังประชารัฐพรรคเดียว500 คนนะพลังประชารัฐได้เท่าไหร่มันถึงคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยประยุทธ์มาเป็นนายกอีกทีได้
อืม
ถ้าเกิดพรรคเพื่อไทยเขาสามารถขยับขึ้นมาได้
ค่ะ
พรรคก้าวไกลเขาขยับขึ้นมาได้พรรคประชาธิปัตย์เขาขยับขึ้นมาได้พรรคภูมิใจไทยเขาขยับขึ้นมาได้ ส่วนที่เป็นของพรรคพลังประชารัฐมันจะไม่ใช่เท่าอย่างที่เป็นอยู่ปัจจุบันหรือเปล่า
ค่ะ
คือถ้าเกิดคุณมีสสบัญชีรายชื่อบวกสสเขตน้อยกว่า125คนนะสำหรับพรรคพลังประชารัฐเนี่ยความชอบธรรมมันต่ำที่จะหนุนคุณประยุทธ์คุณประยุทธ์สมัยนี้กับคุณประยุทธ์เมื่อก่อนนี้เนี่ย
อืม ค่ะ
มันก็โรยลาไปตามเหตุการณ์อยู่แล้ว
ซึ่งอาจารย์ใช้คำนี้เนี่ยนะคะว่าความชอบธรรมซึ่งมันเป็นส่วนที่สำคัญอย่างยิ่งเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะท่านประยุทธ์จะเดินต่อไปเนี่ยอาจารย์มองว่าแล้วก็ตั้งข้อสังเกตด้วยว่าเป็นไปด้วยความยากเหมือนกันที่จะเดินต่อไปเพราะฉะนั้นเขาจะเดินอย่างไรต้องติดตามต่อไปนะคะอันนี้เป็นเรื่องของในอนาคตค่ะอีกเรื่องนึงที่ต้องตามกันต่อคือเรื่องของเศรษฐกิจเดี๋ยวคุยให้ฟังในช่วงหน้าค่ะ
อากาศเปลี่ยน
ค่ะ
นะสะบัดร้อนสะบัดหนาว บางทีท่านอาจจะสับสนนะว่าเป็นหวัดหรือว่าติดโควิดนะ
<laughs> บางคนเนี่ยพอเหมือนว่าโควิดซาแล้วก็เอ๊ะ
ใช่มัน ปนกันแล้วช่วงปลายฝนต้นหนาวต่อเนื่องอย่างเงี้ยมันลมตีกันไปลมตีกันมาถ้าดูแลสุขภาพไม่ดี
ค่ะ
เป็นหวัด
ค่ะ
ถ้าเป็นหวัดเฉยๆไม่เป็นไรนะ
สุขภาพไม่ดี
ถ้าเจ็บคอด้วยไอโขกโขกโขกอย่างนี้ด้วยต้องหายากินอยู่แล้ว
โรคภัยไข้เจ็บก็มีหลายโรคด้วยกันแต่โรคหนึ่งไม่อยากเป็นเลยค่ะอาจารย์คะคือโรคเครียดเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคเครียดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทองมองไปข้างหน้าเศรษฐกิจมันจะเป็นยังไงเราก็รายงานให้คุณผู้ชมทราบในทุกวันเลยนะว่าการวิเคราะห์ของแต่ละสถาบัน
เราก็อัปเดตให้ทราบว่า แหล่งนั้นเขาพูดยังไง แหล่งนี้เขาพูดยังไง
ค่ะ
นะ แล้วก็เราก็ประมวลเราก็ใช้วิธีฟังหลายๆคน ช่วงปลายเดือนแต่ละเดือนเนี่ย แหล่งใหญ่จะเป็นสองแหล่ง สำนักงานเศรษฐกิจการคลังของกระทรวงการคลังเนี่ยเขาจะมาก่อน แล้วพอวันสิ้นเดือนถ้าวันสิ้นเดือน ถ้ามันไม่ตรงกับอะไรสักอย่างเนี่ยนะ ทางแบงก์ชาติก็จะเข้าใจว่าพรุ่งนี้ทางแบงก์ชาติก็จะมีรายงานภาวะเศรษฐกิจการเงิน ประจำเดือนกันยายน
กันยา
ก็สิ้นไตรมาสที่3เต็มที่ก็จะมีตัวเลขอะไรให้ดูแต่ก่อนหน้านี้ ถ้าเป็นเฉพาะ sector ก็อาจจะมีสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมรายงานเรื่องดัชนีผลผลิตอะไรต่ออะไรพวกนี้ แต่ว่าในการประเมินเนี่ยที่ผมให้น้ำหนักเนี่ยผมให้น้ำหนัก3หน่วยงาน หน่วยงานที่1คือธนาคารประเทศไทยเนี่ยเพราะว่าเขาทำนโยบายการเงินด้วยเขาสามารถจะผ่อนปรนตรงนั้นเพิ่มเติมตรงนี้ได้หน่วยงานที่2ก็คือกระทรวงการคลังเพราะว่าเขาสามารถจะยักย้ายถ่ายเทเกี่ยวกับเรื่องงบประมาณเรื่องภาษีเรื่องอะไรต่ออะไรได้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เรื่องกู้เงินมาอัดฉีดเศรษฐกิจเนี่ยเขามีมาตรการทางด้านการคลังทำได้ส่วนอีกอันนึงเขาดูในแง่ภาพรวมแล้วก็ส่งสัญญาณก็คือทางสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
หรือสภาพัฒน์
แต่นั้นเขาเป็นไตรมาสละครั้ง เดือนพฤศจิกาเนี่ยเขาจะมีตัวเลขของไตรมาสที่3เป็นตัวเลขจริงแต่เอาเฉพาะสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง
ค่ะ
ทำงานใกล้ชิดกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังรู้ว่าเอาเงินตรงไหนมาจ่ายอะไรจะกระตุ้นยังไงจะนั่นยังไง
ไอ้พวกนโยบายเยียวยาทั้งหลายมาก็จะมาจากส่วนนี้
ตอนนี้เนี่ยล่าสุดเมื่อวันนี้คุณพรชัยธีรเวช ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังซึ่งก็ทำหน้าที่เป็นสโป๊กแมนเป็นโฆษกของกระทรวงการคลังบอกว่าเศรษฐกิจไทย ปี 2564 คาดว่าจะขยายตัวร้อยละ1
ค่ะ
โดยอยู่ในช่วง ร้อยละ 0.5 ถึงร้อยละ
ค่ะ
1.5 อันนี้ลดลงจากเดิมที่เคยคาดการณ์ก่อนหน้านี้ที่ว่าเศรษฐกิจไทยจะขยายตัวร้อยละ 1.3 ตัวเลขมันเห็นข้อเท็จจริงมากขึ้นมันก็มีความ
ค่ะ
อะไรล่ะมีความชัดเจนมากขึ้นมีตัวเลขครึ่งปีแล้วแล้วก็ตัวเองก็กำข้อมูลอยู่แล้วก็รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่เนี่ยก็คงพอคำนวณได้
อืม ค่ะ
แต่ว่าต้องยอมรับว่าเศรษฐกิจในไตรมาสที่3ที่ผ่านมาเนี่ย มันชะลอตัวลงค่อนข้างรุนแรงเมื่อเทียบกับครึ่งปีแรกเหตุผลมันเกิดการระบาดใหม่
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
มันเกิดการระบาดใหม่ของโควิดรอบนี้ซึ่งก็หนักหนาสาหัสตัวเลขคนติดเชื้อรายวันขึ้นไปเกือบ 30,000 คนเสียชีวิตบางวันทะลุ200 250แต่ตอนนี้สถานการณ์ดีขึ้นแล้วจะมีการเปิดเมืองเปิดประเทศก็เชื่อว่า ปีนี้ การอุปโภคบริโภคภาคเอกชนเนี่ยจะขยายตัวประมาณร้อยละ 0.8 การลงทุนภาคเอกชนจะขยายตัวประมาณร้อยละ 4 เป็นบวกทั้งคู่นะ
ค่ะอันนี้คือฝั่งของเอกชน
ส่ งออก น่าจะขยายตัวได้เพิ่มเติมได้ประมาณร้อยละ
จะขยายตัว
16 ส่วนทางด้านภาครัฐ
.3
ก็อัดฉีดอย่างที่เรารู้อะนะใส่เงินเข้าไปตอนนี้ไม่รู้เท่าไหร่แล้วโครงการคนละครึ่งยิ่งใช้ยิ่งได้อะไรต่ออะไรใส่ลงไปรวมทั้งที่กู้มาแล้วก็เอาไปเพิ่มแจกเยียวยามาตรานั้นมาตรานี้กลุ่มคนได้รับผลกระทบหมุนไปอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็ต้องบอกว่าส่วนที่เป็นภาครัฐเนี่ย การจับจ่ายใช้สอยภาครัฐ มีผลขยายตัว ประมาณร้อยละ 3.8 ถ้าดูตัวเลขไม่ผิดเนี่ย
ค่ะ อันนี้คือการบริโภคของภาครัฐ
บริโภคภาครัฐเนี่ยขยายตัวร้อยละ
ค่ะ
3.8 แต่การลงทุนภาครัฐซึ่ง ขยายตัวร้อยละ 8.1 เนี่ยคือการลงทุนภาครัฐเนี่ยมันมีทั้งลงทุนโดยหน่วยงานของรัฐกระทรวงทบวงกรม กับลงทุนผ่านรัฐวิสาหกิจ
ค่ะ
แล้วก็การลงทุนผ่านโครงการร่วมลงทุนระหว่างภาครัฐกับเอกชนเมื่อก่อนเนี่ยเขาไม่เอาตัวนี้มาคำนวณนะเอาเฉพาะ รัฐลงทุนโดยตรงผ่านงบประมาณกับรัฐลงทุนโดยผ่านทางรัฐวิสาหกิจเนี่ยเอามาพูดถึงการลงทุนภาครัฐตอนหลังมันตัวเลขพวกนี้มันน้อยไงกลัวจะผิดพรบวินัยการเงินการดึงนู่นมา
อ๋อก็เลยเอามาคำนวณด้วย <laughs>
เสริมเข้ามาด้วยเอาเข้าใจได้
ค่ะ อันนี้คือภาพรวมของปีนี้ค่ะ
ปีหน้า
ปีหน้าปี 2565 ค่ะมันจะขยายตัวเร่งขึ้นไหมคะ
ว่าไง ฐานมันต่ำเมื่อกี้เขาทำกราฟให้ดูอันหนึ่งน่าสนใจ
ค่ะ
นะที่มันอย่างเงี้ย ไอปี63 ร่วงมา 6% เนี่ย
กราฟนี้มันเป็น V shape เลยนะอาจารย์คะ
มันก็ V shape V shape แล้วช่างมันเถอะ
ค่ะ
นะแล้วปีนี้นะขึ้นมา 1.0 เห็นไหม
ค่ะ
1.0 เนี่ยขึ้นมาปีนี้ขึ้นมา
ค่ะ
1.0
แล้วตัวเลข4นั่นล่ะคะ
ตัวเลข 4 คือของปีหน้าของปี
อ๋อที่คาดการณ์
65 คือตัวเลขขนาดนี้ของปี5ปี64 65เนี่ย ร้อยละ 3.5 ก็มีเท่าที่ผมฟังมาล่าสุดนะอันนี้กระทรวงการคลังให้ร้อยละ 4แต่ก็ต้องเข้าใจว่า เราลดเราหายไป 6 บวกมา 1 บวกอีก
ค่ะ
4มันก็เป็นบวก 5 แต่เราติดลบ 6
6เนี่ยคือตอนปี 2562
63
เอา63ใช่63คือปีที่แล้วและปีนี้ 64
ปีแล้วหดตัวไป 6ปีนี้ดีขึ้นมา
ค่ะ
1 ปีหน้าดีขึ้นมา 4 2 ปีรวมกันก็บวก
ค่ะ ค่ะ
5หายไปลบ 6ก็ยังติดลบ 1 อยู่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพูดถึงจริงๆนะมีคนมาถามว่าเศรษฐกิจจะเข้าที่เข้าทางอะไรเมื่อไหร่ผมโอ้ต้องว่ากันปี 66นะ
ค่ะ
เพราะว่าดูจากตัวเลขนี่เป็นตัวเลขที่ดีทั้งคู่นะเป็นตัวเลขที่ให้ในทางบวกแล้วนะว่าปีนี้เนี่ยเรามองว่าปีนี้ไม่ขยายตัวสำหรับผมเองผมมองว่าขยายตัวไม่ถึงร้อยละ
อืม
1อยู่แล้ว
ค่ะ
นะปีหน้าผมไม่ได้ให้สูงขนาดนี้เพราะว่าปัจจัยไม่แน่นอนเยอะแยะเพราะฉะนั้นปี 63 เต็มปี 64 สลึมสลือ 65 อาจจะเรียกว่าตื่นขึ้นมาจากการหลับไหลแต่ก็ยังมึนหัวยังบ้านหมุนอยู่ยังโคลงเคลงอยู่ยังค่อยๆพยุงตัวนั้นกว่าจะกระฉับกระเฉงทำอะไรได้ต้องว่ากันปี
ค่ะ ค่ะ
66 ละ
ค่ะแต่ว่าปีหน้าเนี่ยนะคะความคาดหวังนี่ที่ทำให้ตัวเลขเราดีขึ้นมาหน่อยก็คือตัวเลขของนักท่องเที่ยวแต่ว่าที่ประเมินกันเบื้องต้นว่าจะเข้ามา7ล้านรายเนี่ยจะเป็นไปอย่างนั้นหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องดูกันยาวๆค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะคุณผู้ชมต้องลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ